ครับทุกคนครับวันนี้นะครับออกมาตามนิถนนนะครับก็เลยมาเจอคุณตาสุวรรณพนมรำนะครับ แกก็เอา อะไรตา รังไก่เนาะรังรังไก่ไข่เนาะ
เออไม่ ไม่กวาด
ไม้กวาดด้วยครับเนี่ยคุณตาแกขยันมากเลยนะครับทุกคนครับ แกเอาไปขายเนาะเอาไปส่งบางทีก็มีคนสั่งมั่งก็ไปบางทีก็เอาไปขายเร่ขายตามหมู่บ้านนะครับทุกคน ตาทำได้เยอะเลยเนาะกี่วันครับตาเนี่ยทำกี่วันครับ
อันละห้าสิบ
อันละห้าสิบ ทำกี่วันนี่
ทำ สามวัน
ทำสามวันอืมกับทำกับไม้ไผ่นะครับทุกคนเอามาสานนะ เป็นที่อ่ารังเป็นรังไก่นะครับ ไข่นะครับ ไก่ที่จะไข่ก็จะมีรังตัวนี้นะครับทุกคน ครับแล้วก็ ขายอันอันละห้าสิบบาทตา อันละห้าสิบบาทเนาะ ครับแล้วก็มีไม้กวาดด้วยทุกคนเนี่ย
กวาดก็ห้าสิบ
ไม้กวาดก็ด้ามละห้าสิบบาทครับเป็นไม้กวาดก้านมะพร้าว ตาสานเองถักเองตาเนาะ
อืม
อืมตาทำเองหมดเลย <laughs> ตาขยันมากเลยทุกคนครับ คุณตาแกมีซาเล้งอยู่คันหนึ่งนะครับแกก็จะสานได้พอประมาณเต็มซาเล้งแกก็จะใส่ซาเล้งไปขาย วันนี้กะว่าจะไปขายบ้านไหนตา
บ้านขามบ้านกุโคลน
บ้านขามบ้านกุดโคลนนะครับละแวกใกล้ๆนี่นะครับก็ออกไปสักประมาณ ห้าหกกิโลเจ็ดกิโลเนาะตาเนาะก็จะถึงหมู่บ้านต่างๆนะครับ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของคุณตานะครับของคุณตาสุวรรณพนมรำนะครับที่คลิปก่อนนู้นผมเคยได้ลง อตอนที่แกทำ ทำอะไรตอนนั้นทำทำรอบเนาะ
ทำโลกทำ
ทำรอบทำไซ
รังไก่ก็ทำไอ้ซุ้มไก่ก็ทำ
ซุ้มไก่แกก็ทำ ตะกร้า เข่งแกก็
ตัวตราดเลย
<laughs> แกก็ทำนะครับทุกคน ตาอายุแกก็
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่แล้วนะครับ แต่ขยันมากครับทุกคนแกไม่เคยหยุดนิ่งเลยวันวันแกก็จะ <coughs> ทำงานเบาๆเนาะตาเนาะ เป็นงาน อดิเรกเนาะงาน เหมือนออกกำลังกายไปในตัวเนี่ยทำไปแล้วมันก็จะ ไม่คิดฟุ้งซ่านเนาะมันก็จะเคยชินทำทุกวันทุกวันทุกวันก็จะ เป็นงานประจำของแกนะครับจะจะมีได้รายได้เสริมนะครับ ที่มาจุนเจือ ทางครอบครัวเนาะตาเนาะ นอกจากได้ผู้สูงอายุเบี้ยผู้สูงอายุเนาะก็ไม่พอใช้เนาะตาเนาะ ก็ต้องมีงานอย่างนี้เสริมอีก ก็ถือว่าเป็นการดีเลยนะครับทุกคนเนาะคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนาะทำงานเบาๆ แล้วก็ได้เร่ขายได้ออกกำลังกายไปในตัว
แค่ทะยุรบอก
เออ
เนาะ แค่ทะยุรบอก
<laughs>
ตาเตี้ยมเลยครับ
อันนี้เป็นร้านค้า ใครที่ต้องการนะครับสั่งได้นะครับ
ใบบลาน มุยบลาน
มือหาชอบ
อันละห้าสิบบาท
ต่อใบ บานใบติ
ใบไปด้วยครับ
รู้หน่อยเอา
เขามีหัก
<laughs> อ่าขายได้แล้ว <laughs> ยัง มาเติมน้ำมันอยู่ในหมู่บ้านเลยออกกำลังออกมาเติมน้ำมันก็ขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว
คุณแม่แกสั่งสองอัน สองรังเนาะ ตาก็ได้แล้วร้อยบาท
ร้อยบาท
อืม ทุกคนไม่อดตายนะถ้าขยันกันนะครับขยันทำมาหากินอย่างนี้อย่างคุณตาเนี่ยอายุแกแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบสี่แล้วแกก็ยัง ขยันเนาะ ทำไปทำไปมันก็ขายได้ทุกวันไม่มีเหลือก็ว่าขายทุกวัน
ใบนะปีเนี่ย
ทำไปก็ไม่มีเหลือออกไปเรียกขายก็เขาก็ซื้อกันอุดหนุนกันประจำอย่างนี้แหละครับ ยิ่งคนเฒ่าคนแก่ไปขายของอะไรนี่ชาวบ้านเขาก็จะช่วยอุดหนุนกันนะครับทุกคน คุณยายก็ได้ไปแล้วสองอัน ไม้ไผ่หาง่ายไหมคุณตาทุกวันเนี่ย
ผู้หายากจนมาถอยเลย
หายากเนาะไม้ไผ่เนาะ
ไม่ได้ง่ายเนาะ
จ้ะ ก็กลัวแต่การขับรถซาเล้งเนาะของแกคุณแกเนาะอาจจะ อาจจะหลงหลงลืมลืมหูแกก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่กลัวการขับรถของแกเนาะไปตามท้องถนนเนาะ ยังไงคุณตาขับรถระวังหน่อยเด้อ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็หันหน้าหันหลังดูให้ดีก่อนแล้วเปิดไฟเลี้ยว ก่อนที่จะเลี้ยว แต่ข่าวลูกหลานลูกหลานบอกว่าแกน่ะขับรถไปเปิดเลี้ยวแกก็เลี้ยวเลยหลายครั้งแล้ว อ่าคุณตารับทรัพย์เลยแต่เช้าเลยหนึ่งร้อยบาท
เฮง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 
เฮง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 แต่เช้าเลยไปก็หมดเดี๋ยวนี้เลยตาเนาะ ไม่ถึงพอชั่วโมงดอก หมดแล้ว <laughs> อ่าครับคุณตายังใครอยากต้องการนะครับสั่งได้นะครับทุกคนถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะถ้าอยู่ ไกลเกินไปมันก็ส่งลำบากเนาะ เออเนี่ย ส่งเคอรี่ก็ ถ้าสั่งอาละห้าสิบ ก็ต้องมีอืม สักสองสามอันเนาะก็มีค่าส่งด้วยเนาะ ทุกคนถ้าต้องการก็ ติดต่อได้เลยครับติดต่อกลับมากับในคลิปของเรานี่นะครับใน YouTube ของผมนี่ก็ได้ครับทุกคน ผมก็จะได้ติดต่อไปทางคุณตาเนาะตาเนาะ จัดส่งไปให้ครับทุกคนแค่นี้นะครับเนาะคุณตาเนาะให้ให้โชคดีนะตา ตาออกไปแล้วทุกคน ไปก็ต้องระวังรถเข้ามาด้วย ระวังรถสวนก่อนนะตานะ ขับรถให้ระวังหน่อยเด้อตาเด้อโชคดีตายมันหมานให้ขายได้หมดเร็วๆเด้อครับ แค่นี้นะครับทุกคนครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ